สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับกำลังฮิตกันเลยนะครับสำหรับกล่องสุ่มอาหารทะเลสดนะครับพี่นุเห็นเขารีวิวกันหลายช่องเลยวันนี้เราก็เลยสั่งมารีวิวบ้างนะครับเรียกแบบเพื่อนๆนะครับมาช่วยกินเรียบร้อยแล้วเพราะคิดว่าน่าจะได้ปลาฉลามซึ่งใหญ่มาก นะ ไหวป่ะพี่วานคือเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะจะมึนๆนิดนึง
ไม่
ฮะ
ซีกเนี่ยเขาขยับไม่ได้แล้ว
ขยับไม่ได้ไปครึ่งที
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับว่าอาหารทะเลเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง อันตรายให้พี่เติ้ลทำดีกว่า บอกอย่างนึงก็คือตอนแรกพี่นุเห็นนะคิดว่าอาหารทะเลมันจะอยู่ทางติดกับทะเลไงพอไปดูในเพจอะไรเงี้ยเฮ้ยเชียงใหม่ก็มีนี่นะครับนี่พี่นุสั่งมาดูนะฮะ กล่องสุ่ม990อาหารทะเลสด ร้าน เดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้แล้วกันอันเนี้ย กึดดอกออกนะครับ ทะเลถังแตกมา เปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวมาดูครับว่า990จะได้อะไรบ้าง พี่วานคิดว่าได้อะไรพี่
ผมอยากกินปูครับ
ปูพี่ชับ
กินหอยครับผม
หอย
หอย
พี่เติ้ลเอาอะไรพี่เติ้ล
ฮะ
อยากกินอะไร
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
ใช่ ไม่เลือกไม่เลือก
ไม่เลือกเลยนะ มาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับอุ้ยอยากรู้อยากรู้990ที่เสียไปจะคุ้มหรือไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง เดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ยเดี๋ยว พอเปิดเลยนะ
เดี๋ยวพี่ขอดูกลิ่นกันได้ไหม
ดมกลิ่นนะดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นนะแค่นี้แค่นี้
กลิ่นเลยอะ
น้ำแข็ง
โอ้ยกลิ่นเดียวกับพี่กลิ่นพี่เติ้ลเลยอ่ะ
กลิ่นเปรี้ยวเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับ
เอานะดูว่ากันครับ1 2 3
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เอ้า
เอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยทำไมได้แค่น้ำแข็งอ่ะ
อ้าวตายแล้วขาดทุนเลยเนี่ยกลับ
ยังมันอยู่ใต้น้ำแข็งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้อะไรบ้าง
อ๋อ
มาดูเลยนะครับ
เฮ้ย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 เงาเงาอะไรเนี่ย
มาดู
เฮ้ยเงาเงาว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้างทีละตัวทีละตัว
เตา
เฮ้ย
เตา
เฮ้ยมีเต่าอ่ะ
เต่า พี่วานนี่หว่า
ไม่ใช่
เฮ้ยปูใครกินปู
ว้าว ผม
พี่วานได้ปูอันนี้ปูอะไรพี่ลายเสือ
นี่
ปูม้า
ปูม้า
ไม่ใช่ปูม้าต้องแบบนี้
เออนี่ปูม้า
เฮ้ยปูม้าแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ปูอะไรวะ
อุ้ยปูใหญ่
เฮ้ยปูสองตัวนะพี่อย่างนี้ประมาณตัวเท่าไหร่พี่
หลายตัว โอ้โห
ใครซื้อกับข้าวบ่อยพี่
ไม่เคยซื้อ
ไม่เคยซื้อแล้วพี่ช้าป่ะไม่ซื้อเลย
เฮ้ยปูม้าสองตัวแล้วอ่ะ
เฮ้ย ปูม้าสองแล้ว
เฮ้ยปูนี่ก็หลายบาทแล้วเนี่ย
เฮ้ย
นี่ปูอะไรอ่ะ
มาลาย
ปูม้าลาย
ปูเสือเปล่าปูเสือ
เหมือนลายเสือป่ะ นะปูสี่ตัวแล้วอ่ะมัน
ปูสี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
990ครับ
ปลา
เฮ้ยปลา
เฮ้ยปลาอะไรวะปลากระพงเหรอ
กระพง
โอ้ย
ใช่เหรอชัวร์ป่ะ
น่าจะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ มึงรู้อะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวอันนี้อะไร
เฮ้ย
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 อันนี้
กั้งกั้งเหรอกั้ง
กั้งเหรอพี่
กั้ง อุ้ย
เฮ้ยกั้งว่ะ
เฮ้ยคุ้มแล้วว่ะเริ่มคุ้มแล้วว่ะ
กั้งนี่ โอ้โห กั้งเฮ้ยมีกั้งอีกเหรอ
กั้งมีครับ
กั้ง2ตัวครับ กั้ง 2 ตัว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 นี่ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
น้ำจิ้มจะตื่นเต้นทำไมน้ำจิ้ม
จิ้มจิ้ม เฮ้ยยังไม่หมดนะครับ
อ่ะกั้
เยอะอะ
งตัวที่3ครับ
อ่ะครับ
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
กั้งไข่เฮ้ยไข่
ว้าว
โอ้ไข่ด้วยนะครับ
เฮ้ย
ยัง
กั้ง5แล้วนะ
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
เฮ้ยหนวดยาวๆพี่วาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวหนวดอะไรเนี่ยหนวดอะไร
ผมว่าน่าเป็นแมงสาบทะเลฮะผมว่าน่าเป็นแมงสาบทะเลฮะ
อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
กุ้งมังกรเหรอพี่
กุ้งมังกร
ตัวโคตรใหญ่เลยอะ
กุ้งมังกรเหรอ โอ้โห
โอ้แน่นๆเลย
สุดยอดครับ เดี๋ยววาง กุ้งมังกรครับ
อุ้ยมีหอย
เฮ้ยเดี๋ ยวจานที่เรียวมาเนี่ยดูแล้วไม่น่าพอ
ไม่พอว่ะ
เออ
เฮ้ยจริงเราเอาวางบนฝาโฟมก็ได้อ่ะเดี๋ยวก่อน มาต่อกันครับแหมจัดที่วางแล้วเอาพี่เติ้ลเอามาทีละอันเอามาทีละอัน
กุ้งขาดอยู่
ฮะ
ขาดหอย
เฮ้
อ้ายหอย
ย
เฮ้ย
คล้ายๆหอยเชลล์อ่ะ
มันก็หอยเชลล์เลยปะ
หอยเชลล์
ไม่คล้ายเหรอ เอาต้องช่วยเติ้ลหน่อยพี่มือน่าจะเย็น หอยเชลล์มี3
4 5 6 7หมด
หมดแล้วครับ
หมด
หมด
วู
คุ้ม้ยังไอ้คุ้มยัง
คิดว่าคุ้มยัง
คุ้มยัง
คุ้มแล้ว
ใครยังไม่มีใครรู้ราคาอาหารอะไรแต่เมื่อกี้บอสบอกว่านะ
โอ้ย
กุ้งลายเสือพี่ครึ่งโล180เลย
อันนี้โล180
เฮ้ย
อันนี้ครึ่งโล
พระเจ้าช่วย
ถือมีดดีๆเดี๋ยวตกสระแล้วทิ่มตายอีก
เอาไหนๆก็หอยละ
เฮ้ยมันขาดอะไรขาดอะไรกุ้
หอย
งหอย
ปู
ปูปลาเฮ้ยครบแล้วนะ
ปลา น้ำเต้า
เฮ้ยหมึก
เฮ้ย
เฮ้ยหมึ
หมึกกระดง
หมึกกระดอ
กครับ
กระดอง
โอ้โห
เฮ้ยนี่ไงพี่นุ
เดี๋ยวหมึ กแยกเป็นหมึก ครับ
นี่
อันนี้กุ้ง
กุ้งเล็ก
กุ้งลายเสือหรือเปล่า
โอ้ย
เฮ้ยกุ้งแม่น้ำปะเนี่ย เฮ้ยกุ้งแม่น้ำปะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ต้องให้พี่นุเอาให้ดูเลยของดีเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ย
หมึกกล้วย ยัง
ยังไม่หมดนะ
วางงี้เนาะ วางไงวางงี้
ยัง
มีอะไรอีกอ๋อหมึกอีกตัวหนึ่งครับ
เย็นดิ
ยังไม่ช่วยอีกเหรอ
โอ้หมึกสอง
ยังไม่ช่วยอีก หมึกสามตัว
วางงี้
โอ้โหนี่ครับพี่นุ
กุ้งเรียงงี้ครับ
เฮ้ยอันนี้เขาเรียกหมึกทาโกะ
กุ้งมาครับ กุ้งครับ
กุ้งอันนี้ประมาณโลเท่าไหร่อันนี้ผมพอรู้ว่าซื้อกินบ่อยอันนี้ประมาณโล300กว่าบาท
ใช่โอ้โห
เฮ้ยแต่อันนี้มันอยู่ในแม่น้ำไม่เหรอวะ
ฮะ แม่น้ำที่กำลังจะไหลลงทะเลแม่น้ำที่กำลังจะไหลลงทะเล
เยอะอะ
เยอะว่ะเยอะเยอะเยอะ
กุ้งก็คือแบบถ้าไปร้านอาหารทะเลมันก็เป็นแบบส่วนหนึ่งของอาหารทะเลไปแล้วเนาะ
ใช่ครับนี่หู
เฮ้ยกุ้งเยอะอยู่กุ้งเยอะอยู่กุ้งเผา เฮ้ยกุ้งเล็กก็มีกุ้งขาว
กุ้งขาวก็มีอีกอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวเย็น
เย็นใช่ไหม
โอ้ยนี่เย็นเย็น
มือเช้าเลย
กุ้งขาวนี่ก็200-300 บาทโลนึง
ใช่
ครับ
โอ้เส้นนี้
เท่ากันมันเท่ากัน
อ่ะเดี๋ยวเราหยิบเซตกุ้งออกมาก่อน
ช่วยด้วยพี่ไม่ไหวพี่ทำงานหนักแล้วไม่ได้ไปฉีดวัคซีนมา
ได้ครับได้เรื่องกินนี่ถนัด
โอ้กุ้งแบบมีกุ้งนี้นะพี่กุ้งหนึ่งกุ้งสองกุ้งสาม
ใช่สามเลยหมดละ
ยัง
อ่ะ
เฮ้ย
หมึก
เฮ้ย
หมึกอีก
โอ้มาอีก
3 ตัว
ยังโอ้ยังอีก
ฟรี เฮ้ยหมึกอันนี้เขาเรียกหมึกอะไรอะ
ทาโกะ
หมึกทาโกะ
ยากิ
หมึกทาโกะนะครับ5 ตัวนะครับ
นี่สิล้วงสิล้วงสิ
เดี๋ยวเราสรุปตอนท้ายกันอีกทีเนาะ นะครับตอนนี้นะครับก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันว่าได้อะไรบ้างมาดูตั้งแต่กุ้งนี่นะครับ กุ้งนี่ประมาณโลนะที่เราเห็นกันกะด้วยสายตานะครับอันนี้น่าจะอีกนิดหน่อยไม่นิดหน่อยก็ประมาณ
ครึ่งโลไม่ถึงครึ่งโล
10ประมาณ10ตัวแล้วก็หอยเนี่ยมีทั้งหมด4ชนิดเลยนี่
ครับ
หอยเชลล์หอยแมงภู่อันนี้หอยลายเหรอ
หอยลายหอยลาย
นี่พี่เติ้ลบอกหอยหวาน
หวานหอยหวาน
แล้วปลาหมึกเนี่ยมีอีก2ชนิดก็คือมีหมึกกล้วยแล้วก็หมึกทาโกะนะครับแล้วก็อันนี้อลังการหน่อย กั้งกระดานนะครับแล้วก็อันนี้จานนี้นะครับก็จะมี กุ้งมังกรแล้วก็ปลากระพง
ครับกระพง
แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ
จานปู
ปูนะครับปูม้ากับปูอะไรนะ ปูม้าลายเสือทั้งหมดนี้990 บาทนะคุ้มไหมคุ้มคุ้มเหรอคุ้มเลยเหรอ
ครับ
นะฮะก็พี่นุก็มองแล้วก็ถ้าไปกินร้านก็หมดเยอะกว่านี้
โอ้โห 2,000 นะไม่อยู่เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยว ช่วยผมกินให้หมดด้วย
ได้ครับ
ได้นะ
ได้ครับ
โอเคครับไปเดี๋ยวไปทำไปย่างเผาไปย่างไปเผาไปกินกัน เอาละครับเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้นะครับก็นี่ครับ กล่องสุ่มอาหารทะเลของเราคือวันนี้ต้องเผาย่างส่วนหนึ่งเท่านั้นอันนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คนย่าง
ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
มีประมาณ ไม่ถึง 20%
ไม่ถึง 20 นะ
ใช่
ก็นี่นะครับมีทั้งกุ้ง หอยปู ปลาทำไม่ได้นะคือปลาไอตัวนั้นต้องเอาไปต้มหรืออะไรนะแล้วก็ปลาหมึกนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะครับ มาเดี๋ยวพี่นุชิมก่อนเลยแล้วกันขอชิมก่อนเลย ขอชิมก่อนเลยเอาเดี๋ยวใครอยากกินอะไรเตรียมตัวนะ หยิบตรงนี้เลยเนาะ
บิดออกมาได้เลยพี่ตรงนั้นแหละ
โอ้โห
แต่เนื้อแน่นมาก
เนื้อแน่นมากเนื้อแน่นมากนี่ครับ หุ้ยมือสั่นว่ะ เนื้อแน่นมาก เนื้อแน่นแล้วแบบสดอ่ะคือสดมาก ไม่กินเหรอวันนี้
กินนี่กินนี่
กินนี่เอาพี่ช้ามากินหน่อยอะเร็ว เร็วช่วงพี่วานไม่อยู่เนี่ย
กั้งกินไงวะ
กั้งเอาไปเอาพี่เติ้ลเอากั้งไป
เอ๊ะนี่กินยังไง
กั้ง กินอันนี้กัดกินเลยพี่ช้ามาหยิบหอย
หอยตัวเบลเลอร์
เฮ้ยอันนี้กินไงวะเนี่ย
หักเลยพี่
เนื้อออกมาแล้ว ให้พี่เติ้ลล้วงไปก่อนเดี๋ยวพี่นุกินหอยโชว์ก่อนครับพี่ช้ามา นี่น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้ม
ผมไม่จิ้ม
ฮะ ไม่จิ้มเหรอสดเลยเหรอ1 2 3อร่อยไหม
ยอดอ่ะ
เฮ้ยเอาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
สดเนาะนี่พี่เติ้ลเละ
เละว่ะ
ของพี่เติ้ลเละ เฮ้ยเหมือนขยำข้าวกินแบบ What เอานี่เอานี่
ฝาหอย
มีช้อนหน่อยอ่ะ ระวังช้อนบาดปากนะครับ
นี่อ่ะ โอ้ยน้ำลายแตกอยู่ข้างในเว้ยโอ้ยน้ำลายแตกอยู่ข้างในเว้ย ดูดิ
เป็นไง
เหมือนปูผสมกุ้ง
หมึกอ่ะหมึกกินได้เลยไหม
หมึกกินได้เลยครับกินได้เลยครับ
นี่นะครับ จริงๆอ่ะเราถ่ายกันอยู่ข้างนอกแต่ว่าอยู่ดีฝนตกหนักมากนะครับ ก็เลยต้องย้ายเข้ามาข้างในแล้วก็ โอ๊ย
นี่หอย
อันนี้หอยอะไรนะ
หอยหวาน
หอยหวานเอาหวานไหมลองดิ
หวานอยู่
หวานเหรอ
หวาน
แล้วพี่ชับจะไม่กินน้ำจิ้มเหรอ
ไม่กินน้ำจิ้ม
ไม่ค่อยชอบเหรอ
อะไรทำไมมีดำๆด้วยวะ
อาจจะมีใบไหม้บ้าง
เฮ้ยไม่ใช่ หมึกมันเหรอกินได้ไหมเนี่ย
น้ำหมึกกินได้พี่กินได้กินได้
น้ำหมึกดูดเลยดูด
กินได้เหรอ
กินได้กินได้พี่กินได้
กินได้ พ่อครัวเรารับประกันละ เมื่อกี้ใครบอกกินปู อ๋อพี่ชัดไม่บอกเราพี่วาน
คือมันสดอะเนาะ มันก็แบบ รสชาติไม่ค่อยเหมือนหมึกนะ
อันนี้หอย
เนื้อนุ่มกว่า
เนื้อนุ่มกว่าเหรอ ผมรู้แล้วพี่ชับหวานจริง
หวาน
แต่ถ้าจิ้มน้ำจิ้มปุ๊บไม่ได้รสชาติว่ะ
ไม่ได้ต้องกินอย่างนี้เลย
ลองจิ้มหน่อย
กุ้งมั่งเฮ้ยกุ้งกินบ่อยแล้วไม่เอาปูดีกว่า เปิดตรงนี้เหรอ
ใช่พี่ จับนั่นเลยครับ
โอ้อาพี่เติ้ลเอานี้ไป
พี่เติ้ลเอานี้ไป
กินอะไรอ่ะ
ก็น่า
ตรงไหนวะ
ตอนนี้ก็หักใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็หัก
นี่ อย่างนี้ครับ แล้วก็จิ้ม เดี๋ยวขอวางก่อน พี่เติ้ลก็รั้วใหญ่
ไม่เคยกินไง โอ้โหอย่าทำเสียงเนี่ยน้ำลายแตก ขอกุ้งตัวได้ไหม
อร่อยมากครับ
โอ้ยโอ้ย
เอาขาไหมเอาขาไหมขาไหม
ได้
ขา
พี่ต้นกินกุ้งเขาต้องแกะใช่ไหมแต่ผมกินไม่แกะ
เอายังไง
อย่างนี้ไหมหักครึ่ง
หักครึ่ง
เลย
เฮ้ย กินเปลือกไปได้เลย
ครับ
เป็นแคลเซียม
ของแคลเซียม
อ่ะพี่วานขี้เสร็จแล้วครับ โอ้กูพี่วานนี่ยังเหลือครึ่งตัวครับ นี่ครับล้างมือครับ
ล้างแล้วครับ
โอ้
หวานไหม
หวานมาก
สดจริง
สดจริงครับ
ปลาหมึกอร่อยว่ะ มันไม่เหนียวเลย
ฮะ
ไม่เหนียวเลยปลาหมึก
นี่ครับ เฮ้ยนี่คล้ายไอ้ lobster เลยวะ
หวานหวาน
มังกร
แต่อันนี้เป็นกุ้งมังกรใช่ไหม
ใช่ครับเป็นกุ้งมังกร
คือ ข้างนอกเนี่ย ว่าน้ำลายไหลอ่ะ เอาพริกดิวะ
อร่อยอยู่ครับ
อร่อยอยู่
แล้วก็สด เป็นไงเปลือกเคี้ยวไม่ขาดเลยเนี่ยบอกไม่ปอกเปลือกอ่ะ
ผมกิน
กินอย่างนี้เลยเหรอ
ปกติ
เฮ้ย
ฟันเฟินยังอยู่ครบไหมพี่
อยู่
โอ้ยพี่อย่างนั้นอร่อยนะ
โอเคทุกคนก็
เด็ดเด็ดเด็ด
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแล้วของนี่เหลืออีกเยอะเลยตอนนี้เราถ่ายเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องน่าจะพอแค่นี้เราต้องแบบไปย่างกินกันต่อให้ทีมงานเพราะว่าตอนนี้ทีมงานรอบๆเนี่ยคือน้ำลายไหลกันหมดแล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากลองก็ไปลองสั่งกันดูนะครับเขามีหลายราคานะ590ก็มีแล้วก็ไม่แน่ใจว่าถูกกว่านั้นมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่นุจะขึ้นเพจไว้ให้นี่เพจนี้เลย โอเคครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้ามีอะไรคอยฝากติดตามครับไป
อยากกินกุ้งอีกสักตัวกลัวทีมงานกินไม่อิ่ม